สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ โควิด สิบเก้า ระลอกนี้นะครับ ทำเอาคนตกงานไร้เงินในการดำรงชีพกันมากมายเลยนะครับ ชาวบ้านแจ้งพบครับ แม่เฒ่าวัย เจ็ดสิบแปด ปี ชีวิตตกระกำลำบากครับ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้ปลากินเบ็ด หวังได้อาหารประทังชีวิตให้รอดตายไปวันๆครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ทำให้ภาครัฐต้องคุมเข้มเรื่องการใช้แรงงานและอาชีพบางอย่าง ส่งผลกระทบต่อบุคคลที่มีอาชีพรับจ้างทั่วไปครับ เนื่องจากว่าไม่มีการจ้างงานกับกลุ่มคนเหล่านี้เลย เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา มีชาวบ้านแจ้งว่าพบแม่เฒ่าสู้ชีวิตครับ พลัดถิ่นฐานมาจากจังหวัดหนองคาย มาอาศัยอยู่กับลูกสาวที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากครับเพราะไม่มีใครจ้างให้ทำงานเลย ทำให้ในแต่ละวันครับต้องออกมาตกปลาและหาสัตว์น้ำเพื่อนำไปประกอบอาหารในการเลี้ยงชีวิตครับ และต่อมานะครับไปตรวจสอบพบนางจุมจีครับ อายุ เจ็ดสิบแปด ปี กำลังนั่งตกปลาอยู่ใกล้กับสวนกรมหลวงชุมพรกองทัพเรือครับ โดยมีเหยื่อเป็นขนมปังกับรำ ซึ่งจุดดังกล่าวนะครับเป็นช่องทางระบายน้ำใกล้เขตอภัยทาน นางจุมจีพยายามนั่งตกปลาอยู่นานครับ จนเวลาผ่านไปกว่า หก ชั่วโมง แม่เฒ่าก็สามารถตกปลาดุกขึ้นมาได้เพียงแค่สองตัวครับ นางจุมจีนะครับเปิดเผยว่าช่วงโควิดนี้ชีวิตลำบากมากกว่าเดิมครับ แต่ถึงแม้ตนจะใช้ชีวิตอย่างยากลำบากและยากจนมาก แต่ก็ไม่เคยย่อท้อครับ ทุกวันนี้อาศัยเก็บผักหาปลาตามแหล่งน้ำธรรมชาติ เอาไปทำน้ำพริกกินเป็นอาหารประทังชีวิตครับ ให้อยู่รอดไปวันๆ หากร่างกายสุขภาพดีนะครับ พอมีเรี่ยวมีแรง ก็จะนั่งรถสองแถวมาตกปลาที่หนองน้ำแห่งนี้อยู่เป็นประจำครับ ทุกคนต่างก็รู้ดีว่านะครับสวนสาธารณะแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ มีพระอนุสาวรีย์เสด็จเตี่ย และศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองประดิษฐานอยู่ครับ ทุกครั้งก่อนตกปลาก็จะต้องยกมือขอขมา และขอบันดาลโชคให้ปลากินเบ็ดครับ เพื่อจะนำกลับไปเป็นอาหาร หากไม่ไหว้ไม่บอกกล่าวนะครับ วันนั้นจะตกปลาไม่ได้สักตัวแน่นอนครับ แม่เฒ่าได้กล่าวว่าวันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับ พอมื้อค่ำนี้ตนและลูกสาวจะได้กินอาหารที่แสนอร่อยจากเมนูปลาดุกสองตัวนี้ครับ ขณะเดียวกันนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่ก็กล่าวว่าเมื่อเห็นแม่เฒ่าวัย เจ็ดสิบแปด ปีรายนี้ สู้ชีวิตด้วยร่างกายที่ดูอ่อนล้า แต่ไม่เคยเห็นแม่เฒ่าจะยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตของตัวเองครับ ทุกวันก็จะออกมาเก็บผักหาปลาด้วยตัวเอง พอเห็นแม่เฒ่านะครับ ก็ยังทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเข้มแข็งครับ หากต้องเจอปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า เป็นตัวอย่างของบุคคลที่ต้องเผชิญชีวิตในช่วงเวลาที่ลำบากครับ แต่ก็ยังลุกขึ้นสู้เพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อไปบนโลกใบนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้าๆสำหรับแม่เฒ่าวัย เจ็ดสิบแปด ปีรายนี้ก็น่าสงสารนะครับ ทางช่องกากี่นั้งนะครับ ก็ขอภาวนาให้โควิด สิบเก้า นี้ออกไปจากโลกนี้เร็วๆนะครับ อยากให้มีชีวิตกลับมาเหมือนเดิมกันทุกๆคน ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับนะนะ ถ้าหากว่าชอบใจคลิปนี้รบกวนช่วยกด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับที่เสียเวลารับชมและพบกันใหม่ครับ